ครับสวัสดีครับท่านครับท่านครับวันนี้ ตอนนี้นะครับผมทั้งสองท่านนะครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับ
ค่ะ
จากจังหวัดพะเยานะครับก็ได้รับมอบหมายเป็นประชาสัมพันธ์ของรุ่นนะครับ
ค่ะค่ะสมรนังกับละอองค่ะจากยะลาค่ะ ได้รับมอบหมายเป็นโฆษกของรุ่นค่ะค่ะ
ครับเราทั้งสองมาอยู่ที่วิทยาลัยการพัฒนาชุมชนนะครับที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับพี่พี่สมรครับเรามาทำอะไรที่นี่กันครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ตอนแรกพี่ก็ตกกระใจเหมือนกันนะคะว่าหัวหน้ากลุ่มทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยจะมาทำอะไรในฐานะหัวหน้ากลุ่มงาน
ครับ
ทุกกลุ่มงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะภายใต้การนำของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะคะในการบริหารจัดการบุคลากรของสำนักงานค่ะ
เรามาทั้ง
วันนี้เรามาทั้งเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบเจ็ดสิบหกจังหวัด
จังหวัดในฐานะหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมาก
เป็นโครงการที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละคนวันแรกๆนะคะ
ครับ
วันแรกๆเดี๋ยวเราจะได้ได้ชมกันว่าเป็นยังไงนะคะ
ครับครับ
เรามาอยู่กันห้าวันนะคะหัวหน้าห้าวันนะคะ
ห้าวันนะฮะ เป็นหลักสูตรอะไรครับพี่พี่สมรครับ
เป็นหลักสูตรที่ต้องการที่จะให้หัวหน้ากลุ่มงานนั้นจะได้มาพัฒนาตนเอง
ครับ
นะฮะในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ในเรื่องของกลยุทธ์นะฮะในเรื่องของการบทบาทหน้าที่เฉพาะของแต่ละกลุ่มนะคะ
ครับ ครับ
เราจะมีกลุ่มสามกลุ่มค่ะหัวหน้าแต่กลุ่มของเรานั้นเป็นกลุ่มแรกนะฮะเป็นกลุ่มหัวหน้ากลุ่มงาน
ครับผม แรกนะ ระหว่างวันที่สอง
ระหว่างวันที่สองถึงห้ามิถุนายน
สองถึงห้ามิถุนายน
ค่ะ
พวกเรารู้สึกว่าทุกๆท่านที่มาจากทุกจังหวัดเนี่ยตื่นเต้นกันแล้วก็ตื่นตัวที่จะรับความรู้จังเลยนะครับ
ค่ะรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เคยเจอกันเลยนะคะ <laughs> ไม่เคยเจอกันเลยแล้วเพิ่งจะมาเจอกันในในในครั้งแรกแล้วก็ตั้งแต่ตั้งเอ่อเป็นหัวหน้ากลุ่มนะฮะต้องบอกเลยนะคะว่าในการดำเนินงานวันนี้นะฮะที่เรามาพบกันเนี่ยรู้สึกแต่ละคนยังมึนอยู่นะคะหัวหน้า
พี่หมอนครับพี่หมอนพร้อมยังครับ
<laughs> พร้อมเลยค่ะ
ถ้างั้นนะครับเราทั้งสองคนนะครับขอพาท่านไปชมบรรยากาศของการฝึกอบรมหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะเชิญชมค่ะ
สถาบันการพัฒนาชุมชนยินดีต้อนรับและขอนำท่านเข้าสู่ เวทีการเรียนรู้ของนักยุทธศาสตร์จังหวัดภายใต้โครงการ การฝึกอบรมหลักสูตรหัวหน้ากลุ่มงานสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด นับจากนี้เป็นต้นไป เราจะพาท่านท่องโลกแห่งการเรียนรู้และมวลประสบการณ์ใหม่ท่ามกลางคลื่นการเปลี่ยนแปลงของสังคมยุคดิจิตอลเพื่อทบทวนเปิดโลกทัศน์เติมมุมมองใหม่และสารงานมุ่งสู่ความสำเร็จในวิธีการทำงานของนักยุทธศาสตร์จังหวัด และนี่คือกูรูหรือคีย์แมนสำคัญ ที่จะเติมฝันสรรสร้างองค์ความรู้ตลอดหลักสูตร ดร.ปรีดีโชติช่วง รองเลขาธิการการพัฒนาการเมือง สถาบันพระปกเกล้า คุณอภัยชนวัชรศิลป์ ขงเบ้ง และ ซี อี โอ มือทองของ ซี พี ดร.รัตนาดิเรก กูรูแห่งการคิดเชิงกลยุทธ์ นักวิชาการอิสระชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ดร.คณิษฐากาญจนรังสีนนท์ ผู้บุกเบิกนวัตกรรมงานพัฒนาชุมชน บริษัทออคิดสลิงช็อต เจ้าแห่งการสร้างทีม และการสอนแนะงาน และองค์กรชั้นครูด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง ได้แก่ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด และกรมขนส่งทางบก นอกจากนี้ยังมีผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชน และบุคลากรของหน่วยยุทธศาสตร์สำคัญ จากศูนย์สารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชน สำนักเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชน สำนักภูมิปัญญา และวิสาหกิจชุมชน สำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน กองแผนงาน กองประชาสัมพันธ์ และกลุ่มพัฒนาระบบบริหาร ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล ขับเคลื่อนเติมเต็มองค์ความรู้ ร่วมกับทีมงาน Smart College ของสถาบันการพัฒนาชุมชนตลอดหลักสูตร ภายใต้แนวคิดการพัฒนาบุคลากรเชิงกลยุทธ์ ของนายขวัญชัยวงศ์นิติกร อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน และนี่คือปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นใน ห้า วันต่อจากนี้ไป ท่านพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่โลกการเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเรา และโอกาสนี้ขอเชิญท่านพบกับทีมงาน Smart College ของสถาบันการพัฒนาชุมชนได้ณบัดนี้
ครับท่านหัวหน้ากลุ่มงาน
สวัสดีครับ เอกราช ยานุบลนะครับนักวิชาการ
ชนครับผม
ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการฝึกอบรม หลักสูตรหัวหน้ากลุ่มงานสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดในวันนี้ การฝึกอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญคือ ประการที่หนึ่งเพื่อพัฒนาสมรรถนะหัวหน้ากลุ่มงานสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ให้มีกรอบแนวคิดเป็นนักบริหารงานพัฒนาชุมชนเชิงกลยุทธ์ สามารถคิดวิเคราะห์ออกแบบงานและบูรณาการ ประการที่สองมีความสามารถในการแปลงนโยบายสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม และประการสุดท้าย เพื่อให้หัวหน้ากลุ่มงานระดับจังหวัด สามารถเป็นพี่เลี้ยงในการสอนแนะงานให้กับทีมงาน ทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอได้อย่างมีประสิทธิภาพ
พี่หมอนครับเป็นไงบ้างบรรยากาศอบอุ่นดีไหมฮะ
โอ้ต้องบอกหัวหน้าเลยนะคะว่าประทับใจมากนะเรามาในครอบครัวต้องบอกเลยนะว่าครอบครัวพัฒนาชุมชนค่ะหัวหน้า
อบอุ่นจังเลยนะฮะ
โอ้โหอบอุ่นมากเลยต้องบอกว่าเราเนี่ยไปพัฒนาที่ในชุมชนพอเวลาเราไปพัฒนาในชุมชนเนี่ยเราจะไปพัฒนาครอบครัว
ครับ สร้างความอบอุ่นมากเลย
นะ สร้างความอบอุ่นให้กับผู้นำชุมชน
ทั้งผู้ผู้บริหารกรมแล้วก็ทางคณะวิทยากรทั้งสถาบันการพัฒนาชุมชนแล้วก็ศูนย์ศูนย์ฝึกวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่บอลครับเราไปสัมภาษณ์ใครบ้างครับที่ระหว่างที่เราเราดำเนินการฝึกอบรมครับ
อ๋อระหว่างการฝึกอบรมนะฮะเราได้เจอกับบอสของเรานะคะคือคือท่านรับผิดชอบในกลุ่ม หัวหน้ากลุ่มสารสนเทศการพัฒนาชุมชนนะคะก็คือผอ.ศูนย์สารสนเทศการพัฒนาชุมชนนะคะที่ท่านได้มาให้ความรู้แล้วก็เติมเต็ม
อ๋อ
แล้วท่านก็มาบอกว่ากลุ่มตอนนี้นะกลุ่มเราเนี่ยไม่ได้เป็นกลุ่มที่เราบอกว่าไร้สาระแล้วไม่มีสาระท่านให้ delete หมดเลยและเราจะไปดูว่าเป็นยังไงนะฮะที่ว่า delete ว่าเอ๊ะแต่ละคนเนี่ยไม่อยากมาเป็นหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศ
ใช่
แต่ณวันนี้เปลี่ยนแล้วค่ะหัวหน้าเดี๋ยวเราไปฟังผู้บริหารพูดกัน
อ่าก็จะมีท่านผู้อำนวยการอ่าศูนย์สารสนเทศแล้วก็ท่าน
ค่ะ ผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์
ผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์แล้วก็เราได้สัมภาษณ์พิธีกรท่านหนึ่ง
ค่ะ โอ้วิธีวิทยากรนั้นน่ะโอ้โห hyper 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 ต้องเป็นเด็กว่า hyper นะหัวหน้า
ครับครับ
แล้วเด็กน่ารักมากวิทยากรน้องแหม่มน้องแหม่มโอ้โหเราก็เพิ่งเจอนะแล้วก็เด็กที่จบมาแล้วก็มามีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์แต่เวลาเขาคิดเนี่ยเขาเป็นระบบ
น้องแหม่มใช่ไหม สุดยอดเลย ครับ
นะฮะระบบคิดของเขาเนี่ยเป็นระบบที่คิดว่าทุกคนเนี่ยจะต้องตื่นตาตื่นใจโดยเฉพาะแล้วหัวหน้ากลุ่มแต่ละคนตาใสเลยค่ะหัวหน้า
เราได้ไปสัมภาษณ์บางท่านเท่านั้นเองนะครับเสียดายเราไม่ได้สัมภาษณ์ผู้บริหารด้วยนะฮะแต่
ใช่ค่ะ หลายๆคนนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรนะฮะแล้วก็มีผู้เข้าอบรมบางคนด้วยค่ะหัวหน้าที่เป็นหัวหน้านะคะ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ใช่
เราได้มารู้ว่าท่านเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรที่ได้เข้ามาอบรมในหลักสูตรหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศ
ใช่
ในวันนี้นะคะ
เชิญไปชมกันดีกว่าครับ
ค่ะวันนี้โชคดีนะคะหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศของทั่วประเทศเลยนะคะท่านผอ.ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรและก็มานำในเรื่องของแนวคิดนะคะ แนวคิดของท่านผอ.เนี่ยคาดหวัง ในการทำงานของหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศของกรมการพัฒนาชุมชนอย่างไรบ้างคะและคิดว่าผลงานเด่นต่อไปเนี่ยของศูนย์สารสนเทศกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยจะไปในทิศทางใดคะ
ครับ อ่าก่อนอื่นประเด็นแรกนะครับ ก็ต้องแสดงความยินดีเหมือนกันนะครับ ที่กรมการพัฒนาชุมชนโดยสถาบันการพัฒนาชุมชนเนี่ย ก็ได้จัดให้มีหลักสูตร ในการที่จะ ให้ทางหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปก็จะมีกลุ่มงานอื่นๆด้วย กลุ่มงานยุทธศาสตร์กลุ่มงานส่งเสริมเนี่ยครับได้มีโอกาสมาพบปะกันนะครับ การที่ให้คนที่ทำงานใน ประสบการณ์ในกรอบภารกิจหน้าที่เดียวกันเนี่ยมาพบปะแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนะครับแรกสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะในการที่จะ ต่อยอดงานนะครับ สำหรับสิ่งที่คาดหวังที่จะเห็นเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการหลักสูตรเฉพาะหลักสูตรแรกเนี่ยหลักสูตรของหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนของจังหวัดเนี่ยนะครับแรกสุดเลยก็คือผมอยากเห็น หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศเนี่ย ได้ตระหนักถึงบทบาทภารกิจความสำคัญของงานสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับว่าเป็นตัว สำคัญนะครับเป็นตัวสำคัญที่จะเป็นส่วนที่จะขับเคลื่อนและผลักดันให้งานพัฒนาชุมชนในตัวอื่นๆเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะ ในส่วนที่จะ ไปขับเคลื่อนให้ชุมชนเนี่ยนะครับได้มีข่าวสารมีสารสนเทศที่มันมีคุณภาพนะซึ่งมาจากตัวของชุมชนเองนะครับ หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศเราเนี่ยจะมีหน้าที่ช่วยทำให้ข้อมูลที่ได้มาจากชุมชนนั้นนะครับเป็นสารสนเทศที่สามารถเอากลับไปใช้ประโยชน์ได้อันนี้นะครับแรกสุดเลยต้องการให้เห็นตระหนักเห็นความสำคัญ อย่างที่สองก็คืออยากให้หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศเนี่ยนะครับได้มีความรู้ความเข้าใจมีศักยภาพและมีความเชื่อมั่นว่า ในการที่ท่านจะเป็นผู้บริหารจัดการสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาชุมชนเนี่ยนะครับท่านสามารถทำได้โดยประสบการณ์ที่ท่านได้เคยเป็นหัวหน้างานหัวหน้าคนมาในระดับต่างๆเนี่ยครับท่านสามารถที่จะมาผลักดันเพื่อให้ใช้ทรัพยากรของกรมความจริงทรัพยากรของกรมเนี่ย มีอยู่เยอะแยะนะครับคนที่มีความรู้เรื่องไอทีเนี่ยนะครับรวมทั้งเครือข่ายทั้งทีมงานที่อาจจะข้ามสายงานข้ามหน่วยงานเนี่ยนะครับจะเป็นทีมงานเป็นพลังที่ อยากให้หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศเห็นทรัพยากรตรงนี้และ รู้ที่จะใช้ทรัพยากรนี้ได้มาร่วมมือกันเป็นการซินเนจี้เพื่อให้เกิดพลังในการที่จะไปสนับสนุนให้ชุมชนเนี่ยนะครับเขามีระบบการบริหารจัดการที่ดีและสามารถที่จะพัฒนาไปได้ตามความมุ่งหวังของเราก็คือ ชุมชนเข้มแข็งและก็เศรษฐกิจฐานรากยั่งยืนเนี่ยนะครับนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนที่
ค่ะ
สามเลยเนี่ยนะครับที่อยากจะเห็นงานตรงนี้เกิดขึ้นก็คือ เรื่องของการที่ข้อมูลที่เราเนี่ย ทำมีทั้งระดับครัวเรือนแล้วก็ระดับชุมชนเนี่ยนะครับ สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ภายใต้การผลักดันของหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศเนี่ยนะครับนะครับอันนี้ที่อยากเห็นนะครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านผอศูนย์สารสนเทศกรมการพัฒนาชุมชนนะคะที่ได้ให้เกียรติให้สัมภาษณ์ในวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผอคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะคะที่ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรกับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศ
ครับ ครับ
ของกรมการพัฒนาชุมชนในวันนี้ค่ะ
ครับยินดีครับ
พอมาเห็นหัวหน้ากลุ่มแล้วเนี่ยคาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยจะมีในรูปแบบของการประชาสัมพันธ์แล้วก็หัวหน้ากลุ่มงานมี บทบาทหน้าที่อย่างไรในการที่จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องขององค์กรคะ
ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ยินดีมากนะครับที่ได้มาเจอท่านหัวหน้ากลุ่มครบทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดเลย แล้วก็กลุ่มสารสนเทศเนี่ยเราถือว่าเป็นกลุ่มงานที่มีความสำคัญมาก มีบทบาทในการที่เราจะเอาเนื้องานนะครับ เอาข้อมูลนะครับที่เรามีอยู่ในทั้งหมดเนี่ยสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนในชนบท นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังคาดหวังอีกนะครับ เพราะว่าเนื้องานของเราเนี่ยเมื่อไปตอบสนองกับชนบทกับประชาชนแล้วเนี่ย ในเรื่องของการเสริมสร้างภาพลักษณ์เนี่ยจะจะทำให้เราเนี่ยเป็นที่รู้จักนะครับเป็นที่ชื่นชมศรัทธาได้หรือไม่เนี่ยไอ้นี่คือหัวใจสำคัญมากเพราะว่า ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์หรือการเสริมสร้างภาพลักษณ์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้งบประมาณเยอะๆไปออกสื่อในหลายช่องทางหลักได้ แต่ว่าเรามีคนของเราในพื้นที่นะครับมีตัวหลักอย่างเช่นท่านหัวหน้ากลุ่มสารสนเทศเนี่ยนะครับที่จะแปลงนะครับในเรื่องเนื้อหาอะไรทั้งหมดที่เราทำงานทั้งหมดเนี่ยนะครับสื่อสารไปยังกลุ่มองค์กรเครือข่าย รวมทั้งสาธารณชนให้รับรู้รับทราบ แล้วในบทบาทหลักของหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราต้องใช้ ไอ ที ให้เป็นเพราะว่าสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมันง่ายต่อการที่จะทำกระจายไปสู่วงกว้าง แล้วก็ใช้งบประมาณน้อยเพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่กรมคาดหวังว่าทางหัวหน้าศูนย์สารสนเทศกับทีมงานเนี่ยนะครับจะได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย กระจายข่าวงานของพชของเรานะครับเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์องค์กรได้ ผมคิดว่าอันนี้เป็นความคาดหวังที่ทางกองประชาสัมพันธ์เองก็คาดหวังว่า งานเสริมสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น เพราะว่าการมาฝึกอบรมครั้งนี้ผมเข้าใจว่าเป็นครั้งแรกด้วยเช่นกันนะครับ ที่ทางสถาบันเองเนี่ยก็เชิญหัวหน้ากลุ่มมาเจอกันครบทั้งประเทศนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเรายังคาดหวังว่าในโอกาสต่อๆไปเนี่ยคราวนี้เราจะมีเครือข่ายนะครับที่ใช้ชื่อว่าสถานีข่าวพัฒนาชุมชน ซี เอ็น เอส ซึ่งเดี๋ยวผมจะเชิญนะครับท่านหัวหน้ากลุ่มเนี่ยเข้ามาอยู่ในเครือข่ายไลน์นี้ แล้วเราก็จะมีการสื่อสารแบบเรียลไทม์ออนไลน์เลยนะครับอันนี้ก็คิดว่าจะเป็นบทบาทใหม่ของหัวหน้ากลุ่มด้วยครับผม
ค่ะต้องขอบคุณท่านผอ.กองประชาสัมพันธ์ของกรมการพัฒนาชุมชนขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะที่ทางผอ.ศูนย์สารสนเทศได้นำทีมงานและคณะเข้ามาเป็นวิทยากรในการ ฝึกอบรมหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศวันนี้มาเป็นวิทยากรแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะน้องแหม่ม
วันนี้ก็ก่อนอื่นเลยก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้มา และก็ประเด็นที่มาเนี่ย จากที่ทราบมาว่าหัวหน้ามาอบรมกัน ห้า วัน มีตั้งแต่เรื่องของ change management ใช่ไหมคะ เรื่องภาวะผู้นำกรณีศึกษาต่างๆ
ค่ะ
เรื่องของ ไอ ที จนถึงวันนี้เป็นเนื้องาน ไอ ที นะคะ ซึ่งผอ.ศูนย์สารเทศเองก็ไม่ได้ให้เรามาเฉพาะแจกแจงในเรื่องของ ไอ ที หรือว่า ไอ เอส อย่างเดียว แต่เรายังมีเรื่องของเออเราจะ จูนเราจะรับทราบเราจะปรับภาวะลักษณะของภาวะผู้นำในเรื่อง ไอ ที แก่หัวหน้าทั้ง เจ็ดสิบหก ท่านอย่างไรด้วยนะคะ ก็ดีใจมากค่ะ
ค่ะวันนี้ได้มีการเล่นเกมเล่นอะไรเกมอะไรของน้องแหม่มนะคะที่ว่ามาให้หัวหน้าได้พูดคุยและเล่นเกมด้วย
จริงๆแล้วหนูเหมือนกับมาดูดวงแต่ละท่านว่า มันมีแบบอย่างหนึ่งนะคะที่เหมือนกับวัดว่าตัวเราเนี่ยมีลักษณะของบุคลิกภาพ หรือสไตล์ของการทำงานแบบไหน แล้วมีอะไรบ้างที่มันเหมือนคล้ายๆกับ ดี เอ็น เอ ของเราอะทีนี้วันนี้พอมาเล่นกันดูปรากฏว่าหนึ่งคือหัวหน้าสนุกด้วยมันเป็นภาคบ่ายก็ไม่หลับนะคะ และก็ เรารู้ว่าจริงๆแล้วคนของเรานะหัวหน้า เจ็ดสิบหก ท่านเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งที่มีทักษะคือหมายถึงว่ามีลักษณะบุคลิก ลักษณะของความเป็นคน ไอ ที อยู่แล้ว และอีกส่วนหนึ่งที่มีลักษณะของคนที่จะบริหาร ไอ ที ได้อยู่แล้ว ฉะนั้นพอหนูเห็นอันนี้ออกมาแล้วหัวหน้าเขาสนุกด้วยใช่ไหมคะ
สนุกค่ะ
มันมันเลยรู้เลยว่าองค์กรเราถ้าจะพัฒนาระบบ ไอ ที ภายใต้การบริหารของหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดรับรองว่างานของเราพัฒนาไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องแหม่มมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมจรินทร์รอบการหัวหน้ากลุ่มงานสารเทศครับในฐานะตัวแทน ตัวแทนรุ่น กลุ่มงานสารเทศที่ได้รับการเข้าร่วมการฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ กับผมต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและก็ผู้บริหารนะครับที่จัดให้มีโครงการนี้ขึ้นมาซึ่งทำให้เรามีความสุขแล้วก็ได้รับความรู้ที่จะไปปรับปรุงพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถ้าหาก เป็นไปได้โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีก็ขออยากจะให้มีการจัดเป็นประจำทุกปีครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ จิรภาเชื้อดงผุยค่ะ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นค่ะ หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่ให้โอกาสกับหัวหน้ากลุ่มงานได้มีโอกาสได้มาพบปะแล้วก็ฝึกอบรมร่วมกัน ซึ่งวิชาการที่จัดให้เนี่ยแล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะคะ เรา ล้างในเรื่องของการฝึกอบรมมานาน ดิฉันมั่นใจว่าเพื่อนเครือข่ายหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศทุกท่านก็คงมีความรู้สึกไม่ต่างนะคะ เรามีความสุขค่ะ สนุกกับการฝึกอบรม แล้วก็คิดว่าสิ่งที่กรมจัดให้เราคือสิ่งที่มีคุณค่าที่เราจะไปเติมเต็ม แล้วก็สร้างสรรค์งานด้านสารสนเทศให้มีความ พลาวมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นหน่วยงานทั้งหน่วยงานสนับสนุน แล้วก็หน่วยงานที่ทำให้สร้างคุณค่าของงานของกรมให้กับพื้นที่ได้นะคะ แล้วก็นำสู่ความอยู่เย็นเป็นสุขของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนะคะ
เอ่อระบบน้ำเนี่ยมันจะเป็นแท้งใหญ่ สูบมา มีท่านใด
หนังของ ซี จี อ่ะ หนังที่ ซี จี ที่เขาฉายวีทัศน์นะฮะระหว่างนั้นเนี่ยผมเก็บประเด็นเขา
สวัสดีเจ้า อภัสราธงพิทักษ์จากจังหวัดลำพูน เป็นหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศ ซึ่งได้มีโอกาสได้มาอบรมในส่วนของวิทยาลัยการพัฒนาชุมชน ซึ่งจัดให้กับกลุ่มงานสารสนเทศเป็นครั้งแรก ซึ่งวิทยาลัยแห่งนี้ ความจริงแล้วแต่ละคนบ่ได้มาเมินละ แต่พอมาแล้วปุ๊บยังเป็นวิวทิวทัศน์ที่ยังสดชื่นแจ่มใสทำให้คนที่เข้ามาอบรมเนี่ยมีความสุข มีความสุขในเรื่องของการอบรม มีความสุขในเรื่องของการออกกำลังกาย มีความสุขในเรื่องของการได้มาแอ่วหาที่พักซึ่งมีการ พัฒนาอบรมเหมือนกับเป็นโรงแรมแห่งหนึ่ง ขอบคุณกรมนักๆนะเจ้า
ผมนายสมเกียรติ ลาสาหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศจากจังหวัดอุบลราชธานี ต้องขอบคุณกรมที่ให้โอกาสพวกเราชาวสารสนเทศได้มาอบรม มาอบรมที่นี่อยู่นี่ดีทุกอย่างสถานที่อาหารอากาศ โดยเฉพาะในเรื่องของการออกกำลังกาย ซึ่งมีความจำเป็นในวัยของพวกเราจะต้องได้รับการออกกำลังกายยามมื้อเช้าทั้งโครงการเอาอาจารย์มาแนะนำวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้อง แล้วก็พวกเราก็ได้ปั่นจักรยานได้จ็อกกิ้งได้เดินกินอากาศกินลมชมวิว สี่หามืออยู่นี่เฮ็ดให้พลังกายพลังใจของพวกเราเพิ่มขึ้นมาหลาย แล้วก็กลับไปนี่ถ้าพวกเราได้สิ่งที่ดีๆในเรื่องของการดูแลสุขภาพ กลับไปดูแลอย่างต่อเนื่องผมว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลกรมก็จะบ่ต้องใส่เงินในเรื่องของการรักษาพยาบาลสุขภาพเฮาก็ดี งานเฮาก็ มีประสิทธิภาพ
เต็มกล้องเลย
Where once each breath was just a sigh of aching emptiness.
ไปให้ดูด้วยนะพี่
ครับ
Where once I hardly felt the beating in my chest.
สวัสดีค่ะ ชื่อแอ๋พุทธิมานเชียนพิมาย หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศจากจังหวัดนครนายกนะคะ ก็มาอบรมตั้งแต่วันที่สองจะถึงวันที่หกนะคะมิถุนายนสองพันสิบเจ็ด ก็มาอบรมที่นี่นอกจากวิชาการที่เราได้รับแล้วเราก็ได้รับการดูแลเรื่องอาหารการกินเป็นอย่างดีนะคะทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะคะก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะทั้งระหว่างมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเที่ยงทำให้พวกเรามีอบรมอย่างมีความสุขแล้วก็ happy กับการรับประทานอาหารที่ทางวิทยาลัยจัดไว้ให้นะคะก็มีอาหารหลากหลายแล้วพวกเราก็รู้สึกว่าก็ได้สนิทสมบัติกินกินกินข้าวร่วมกันทั้งสามมื้อนะคะก็มีความสุขกับการอบรมค่ะ
สวัสดีครับผมชำนาญบุตรสาจากจังหวัดน่านครับ มาอบรมครั้งนี้ก็ประทับใจนะครับนอกจากที่เราจะได้ความรู้แล้ว ยังได้เครือข่ายเกี่ยวกับงานสารสนเทศนะครับพี่ๆเพื่อนๆน่ารักมากๆครับ
ค่ะดิฉันประนอมประธานชวโน หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มีโอกาสมาอบรมเพราะว่าจาก วิทยาลัยนะคะบางละมุงนี่ไปประมาณสิบสองปีหลังจากที่เราอบรมหลักสูตรนพสนะคะแล้วก็กลับมาครั้งนี้ได้พบเพื่อนๆนะคะที่เคย อบรมนพสด้วยกันและก็สำหรับครั้งนี้ก็ได้พัฒนาความรู้ของตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันลภารมหนูสวัสดิ์จากจังหวัดพัทลุงนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนเพื่อนหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศทุกคนนะคะโอกาสนี้ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมเจอกันครั้งแรกในวันนี้เป็นการสานสัมพันธ์นะคะอยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้ทุกๆปีเราจะได้ ความสัมพันธ์เราจะได้กลมเกลียวแนบแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ
My soul is running free. Look what love has done to me.